วันนี้จะพามาทานอาหารแต้เกีวกันนะครับร้านลีนหักเชกนะครับร้านอาหารแต้เกียวนะครับอยู่ในหองโองนะครับอยู่ที่หลอกครูนะครับดดเดี๋ยวเราจะพามาทานกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเยอะมากร้านนี้อร่อยนะครับักางวอลลนะครับ

嗰個樣咯。<laughs>